มา เรามาสร้างกล่องนี้นี้กันครับนี่นี่ แบบนี้กันนะครับนี่แบบนี้กัน ดูนะว่ามันใช้งานยังไง อืมใช้งานยังไง อืม ก็คุณไก่ครับอืมสลับสับสนมากไม่ซับซ้อนนะอืมง่ายๆครับมาดูกันเลย อืมนี่ก็จะก็คือ นี่นี่นี่อันนี้อืมอันนี้เข้าไป ใส่นี้ ก็นี้ อืม แล้วก็แล้วก็แล้วก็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 ธนูเนี่ยอืมเสียบเสียบเทนแล้ว สามเป็นเลย นี่เอาไว้นี้อืม หดนี้อืม ทางนี้ไปอืม วางแล้วก็ เจ็บ เจ็บเจ็บ นี่ขุดบล็อกสองบล็อกครับแล้วก็มีหมาอืม มาอย่างนี้แล้วก็ ก็อะไรก็ดีอืมเดี๋ยวมา สร้างนี้ แยกนี้เออ ลืมแปลกอืม อืมมาดูเลยอืมอืม อืมยังไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดครับ อืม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 